อร่อยง่ายๆกับบัวลอยเนื้อเหนียวนุ่มที่โดดเด่นด้วยรสชาติของเผือก เสิร์ฟในกะทิหอมมัน เริ่มต้นจากการทำแป้งบัวลอย และแน่นอน เราเลือกใช้กะทิพาสเจอไรซ์ของชาวเกาะที่สดใหม่หอมมัน นำเผือกที่นึ่งสุกดีแล้ว และแป้งข้าวเหนียวใส่ลงในชามผสม บี้เผือกกับแป้งเล็กน้อย ค่อยๆใส่กะทิไปนวดไป จนแป้งสามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ นวดให้เข้ากันดี ปั้นแป้งเป็นเม็ดเล็กๆเท่าๆกัน แล้วทยอยลงต้มในน้ำเดือด พอแป้งเริ่มสุกจะลอยขึ้นด้านบน ต้มต่ออีกประมาณครึ่งนาที แล้วจึงตักแป้งลงแช่ในน้ำเย็นเพื่อเป็นการหยุดความร้อน ทำน้ำกะทิโดยนำกะทิใส่กระทะทอง ตามด้วยเกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ใบเตยหอม และน้ำสะอาด คนให้น้ำตาลละลายดี พอเดือด ตักบัวลอยใส่ตามลงไป คอยให้เดือดอีกครั้งก็ปิดไฟ แล้วตักใส่ชาม พร้อมรับประทานได้เลยครับ